เช้าวันศุกร์ที่ 3 กันยายน คศ 2564 เส้นทางบุญของฉัน สวัสดีค่ะ ไม่มีเสียงคุณลุงเลย เช้านี้
วันนี้ กำลังจะไอพอดี
ฝนตก ไปใส่บาตรท่ามกลางฝนตกพลอยๆนะคะ แล้วก็จะมา บอกว่า อาการเบื้องต้นของป้าตาตอนนี้คือ ปกติทุกอย่าง ไม่มีไข้ ไม่ปวดเนื้อปวดตัวเหมือนอย่างที่คนอื่นบอกว่าอาจจะมี แล้วก็ไม่ปวดแขนที่ฉีด อาจจะเป็นเพราะว่าไอการปวด แขนอย่างเงี้ยมันป้าตาเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีอะไรที่มัน
นอกเหนือไปจากนี้
นอกเหนือไปจากนี้นะคะ มันก็ถือว่าเป็นปกติแล้วก็ แต่ นอนมาก ไอ้นอนมากนี่ไม่รู้ว่าเพราะว่าร่างกายเราสะสมหรือเปล่าตั้งแต่ทานยาจีนมาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะ นอนมากแล้วก็ขี้เกียจที่จะ เหมือนขี้เกียจที่ จะทำอะไรที่มัน เหมือนว่ายาจีนตัวนี้เขาจะปรับ สมดุลในร่างกายป้าตา เพราะว่าเมื่อก่อนป้าตาเป็นคนที่ ทำงานไม่หยุด คือกลางค่ำกลางคืนนึกจะทำอะไรก็จะออกมาทำไทรอยด์นะมันก็จะเป็น ต่อมไทรอยด์เนี่ยมันเป็นต่อมที่ควบคุม ระบบการทำงานของร่างกายทั้งหมด เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย บางคนทางธรรมเขาก็ว่าจิตฟุ้งแต่จริงๆแล้วมันก็คือส่วนหนึ่งที่เราเป็นโรคด้วย และเราก็ไปรักษาโดยการใช้สมาธิ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ไปทุกคนเพราะว่าพ่อป้าตากับคุณลุงแดงก็เพิ่งจะเป็นเด็กน้อยในการปฏิบัติธรรม ก็มีเขาก็บอกว่าเฮียเจ้าของ เจ้าของยานี่เขาก็เลยบอกว่า หรือต้อง เบาๆ อะไรที่ทำที่รอได้ก็ให้ทำพรุ่งนี้อย่างเช่นจะจัดบ้านก็รอพรุ่งนี้ไม่ต้องจัดทันที อยากจะรื้อตู้ก็รอพรุ่งนี้ไม่ต้องรื้อทันทีเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่า ร่างกายมันจดจำ เดี๋ยวเขาบอกว่าทางพระเขาก็ประมาณ20กว่าวันขึ้นไปแต่ของทางเราเนี่ย ก็เอาเดือนหนึ่งให้ร่างกายมันเขาเรียกว่ามันจดจำ สิ่ง ไม่เร่งรีบป้าตาใช้ไม่ถูกอาจจะต้องขอโทษด้วยนะคะคือไม่เร่งรีบ วันนี้สำหรับเช้านี้ก็ขี้เกียจตื่นก็ไม่ได้ทำกับข้าวจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะทำข้าวต้มปลา ก็เลยเปิดตู้เย็นก็มี ไข่มีไส้กรอกก็เลยทำอาหารเช้าคือเบรคฟาสต์ ไปใส่บาตรแล้วก็เห็นไหมคะ เมื่อวานฟันหัก <laughs> กัดปลาเค็ม <laughs> แล้วก็เลยฟันหักเดี๋ยววันนี้ตอนน้องอิ่มลางานครึ่งวันจะพาคุณแม่ไปทำฟันเพราะว่าที่ฟันหัก
หาหมอฟัน
ไปหาหมอฟันเพราะว่าที่ฟันหักน่ะไอ้ที่มันหักออกมาน่ะมันคือมันผุส่วนไอ้ที่มันยังมีเศษอยู่ที่เนื้อก็เลยต้อง พรุ่งนี้ลูกสาวก็วันนี้ลูกสาวก็เลย อนุเคราะห์คุณแม่
ให้ถอนออก
จะพาไปให้หมอเขาดูว่าจะต้องเอาออกไหม ชิมอาบุญวันนี้เราได้ใส่บาตรอะไรบ้างแสงบุญ
ก็มีหลวงตาวัดบ้านค่ายครับหลวงตาฝนแล้วก็ท่านพระครูวัดหนองข้าวหมูครับ
ก็วันนี้ก็ฉันเหมือนกันหมดเลยท่านพระครูก็ฉันเบรคฟาสต์
แม่พอออกจากวัดมาก็ฝนตกปล่อยๆ
คือฝนก็จะ คือมันเป็นฤดูฝนนะเนาะมันเป็นฤดูฝนก็เนี่ย
มันทำ พระก็เดินลำบาก
วันนี้ก็เลยถามว่าทำไมฝนตกพรอยๆแล้วเรายังนั่งหน้าบ้านได้เพราะว่า
แล้วมี
เราทำหลังคา ใสแล้ว อันนั้นเป็นกระเบื้องใสหรือกระเบื้องหนัก
ไม่เอาสังกะสีมาวางไว้
ระวังปลิวนะคะ
ไม่ให้ไม่ปลิวเพราะว่ามีอะไรทับ
ก็ ความสุขของเราที่เราหาได้จากบ้านเราเนี่ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่เมื่อก่อนเราก็ดิ้นรนนะที่จะไปหาความสุขนอกบ้าน คนส่วนใหญ่น่ะคิดว่า ถ้าคนส่วนใหญ่คิดว่าคนในบ้าน ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุข บ้านไม่ได้ทำให้เรามีความสุข คุณคิดผิด สุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ใจ ถ้าคุณอยู่บ้านคุณแล้วคุณบอกว่าบ้านคุณไม่มีความสุข คุณไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนหรอกค่ะ ถ้าคุณอยู่กับคนในครอบครัวแล้วคุณบอกว่าคนในครอบครัวทำให้คุณไม่มีความสุขคุณก็ไม่ต้องไปรู้จักมักจีกับใครหรอก เพราะขนาดพ่อแม่เดียวกันเนาะพี่น้องคลานตามกันออกมาคุณยังบอกว่าเขาทำให้คุณไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่คุณไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณก็ทำให้คุณไม่มีความสุขเช่นกัน เช้านี้เรามีอะไรคะของคุณลุงแดงก็คือ ไข่ คุณลุงแดงก็ยังจะต้องทานไข่ขาว
ไข่ขาว
ส่วนป้าตาก็เช้าแรกของ วันฉีดวัคซีนก็ป้าตาก็ต้องทานไข่
เนี่ยไข่ขาว
ของคุณลุงก็ทานไข่ขาวเนี่ยค่ะ ไข่ขาวก็เจาะเอาเราเอาไปตุ๋นนะคะอ่ะนี่ของคุณลุง ส่วนของป้าตาก็ แสงบุญก็จะมีอาหารเช้าไส้กรอกขนมปัง และส่วนกับข้าววันนี้มีแกงส้ม แล้วก็มีผัดพริกหมู ต้มจืด เช้าๆก็แบบนี้นะคะ แล้วคุณล่ะคะ อย่าลืมนะคะอาหารเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายและสมองนะคะต้องทาน เลยแหละ แล้วก็สำหรับเช้านี้นะคะดูแล สุขภาพ ของตัวเราและของคนที่คุณรักด้วย เพราะฉะนั้น เส้นทางบุญของเราก็เอาบุญมาฝากบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกันอย่าลืมทานข้าวนะคะ